ควายเหล็กติดหล่ม ที่บ่อแบงค์ซับทรายทองครับควายเหล็กชาวบ้าน เสี่ยแบงค์สั่งพี่ต้น ไปกู้ภัยด่วนครับช่วยชาวบ้านครับ ซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอส ดี พี ซี ตามไปดูภารกิจนี้กัน อยู่กันที่บ้านงิ้วเทศบาลยะวึก ชุมพลบุรีสุรินทร์ เป็นอย่างล่ะป๋า
มันไม่ได้
โอ้แลนมาตกตัวเลยตี นี่ครับติดโลบข้างหนึ่ง
เสียหกร้อยตัวนี้แม่
<laughs> แมนครับ
ทำได้แล้วนี่
วันนี้กู้ควายเหล็กบ่เสี่ยแบงค์
อย่าไปเดินเลยนะคนจมเนี่ยเอา
ฮะ
คนจมเนี่ยนะ
แมนบ่
นี่เรียนเนี่ย
แข็งบนบนแล้วพอเวลาข้างล่างมันพุบลงเลยนะ
<laughs> เคยเห็นแต่ช่วยชายแดนวันนี้มาช่วยชาวบ้านหน่อย ควายเหล็กครับช่วยควายเหล็ก <laughs>
ทางถนนมันบางเกิน
อุ้มขึ้นไม่ได้บ่พี่ต้นอุ้มขึ้นเลยวะ
ไปหาดินมาหาดินมาเสริมอีกหน่อยไป
ครับเราหาดินแยกเอาดินทาง
มาหมดเลยครับสิบล้อไมคโคร งานนี้ต้องยิ่งใหญ่ นี่สลิงมาแล้ว
โอ้ แม่สลิง
ไป หนักตา งาน
ลากรถพ่วงเนี่ยเป็นพ่วงเลยเนี่ย
<laughs>
ของแท้ต้นเลยวะเนี่ย ร้อยไหนวะ ก็หล่อหล่อสองหล่อแล้ว
เอารถ รถไถก็ดีมีกันไกลบอก
โอ้ย
ดึงไปใส่สิดึงกลับหลังให้ดึงมาหนา
เอาไปนั่นนะ
ไม่ยกเลยไม่ต้องดึงยกยกขึ้นเลย
เก็บเก็บไว้ซื้อเด้อนี่ว่าสิถามเสียอยู่ ยกขึ้นมาวางโลด
แมนแมน
เออนี่ ว่าจะถามเสียนี่ล่ะเพิ่นหลังบ่หันมามาเดี๋ยวเพิ่นหัวท้ายโทรศัพท์อยู่ กันไกล
ก็ก็จังไหน
เอานี่ล่ะใส่ล้อแท็กเลย
เอาขางเดียวมา
ใส่ตะขาบเลยสองทางคันนี้คันนี้ยกขึ้น
เออสเก็ตสองตัวพอดี
เออ
จะได้วะขึ้นเฮ็ดได้นี่
ระวังสลิงมันที่มือนะ
เฮ็ดมึงน่ะเจ้า และไปกันเล็กมันน่ะ
ถ้ารถเคนอยู่รถเคนมายกด้วย
โอ้โหรถเคนเลยวะ
ลูกยนต์ไปวุ่นอ่ะ
เออวันนั้นไปกู้รถมาลืมตามตี๋เล็กไปถ่าย
<laughs>
เอารถเคนหิ้วรถตัวลากเลย
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ไปเอาบ่อเสบ้านยาง
อ๋อ
ตรงยางบ่ออีอ่ะ
ครับ
ลงข้างทางเลย
กูกูโซ่ประจำบ่อนี่แห้งอีหลีเนาะ
ใจ แห้งแห้งแห้ง สุดยอด
บ่มีหยังเอาอยู่เลย
นี่ขนาดตอนคันเร่งแล้วเนี่ย
<laughs>
สั่งช่างตอนคันเร่งไม่รู้ว่าแม่งไปแอบคายเขาเหรอ ควันดำไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่ดำแสดงว่า ไม่ขาย
ไม่เอาจนจุกกระปูจนไปไม่ได้เนาะ
อ้าว อ้าวเกี้ยว
เขียวเลยเขียวเลย
ต้องถึง
เขียวเลย
อ้าวเสี่ยแบงค์บังคับ งานใหญ่ครับงานใหญ่ครับนี่ <laughs> นี่ละของแท้ป๋า
อ่ะ เอาใส่เขาเขาทุกวันเลย เอาไว้
ขึ้นมาแล้ว แบงค์ซับไซทองนี่มีอะไรให้ดู น่าลุ้นอยู่ตลอดครับ
เอามันไม่มีขาตั้งเหรอ
แต่มันไม่มีเลยเสีย ดาวเด้อสลิงดีหัวเด้อเอาเด้อ
ปลดเลยปลดสลิงเอปลดสเก็ตเลย
ป๋าแกนึกว่ามันแข็งครับเดินมาตกตุ๊บ เรียบร้อย
ไอ้ออยตีเครื่องดิ
อ่าเดี๋ยวมาดูเสี่ยแบงค์จะขับ ขับหัวลากครับขับควายเหล็ก ขับล้อเหล็กหน่อย
อ้าว นี่คือผู้น้อยเสีย เลย เรา แย่นี่ครับผมบอกเลย
<laughs> อ้าวได้แล้วได้แล้วไป
เอาแล้ว
ไปไปเลยครับไปส่งเลยไปเอาไปยัน
คิดถึงตอนอยู่ป .สี่ เลย
<laughs> อ๋อคิดถึงสมัยอยู่ป .สี่
เดี๋ยวต้องเอาจาน
แกจะไปสูบน้ำอยู่นู่นครับฝั่งนู้น ไปแล้วภารกิจสำเร็จ ฝั่งของพี่ต้น ก็ กลับไปลุยงานต่อ โอเค ไปซ้ายดิไปซ้าย <coughs>
เดี๋ยวให้พ่อไปตักให้ก็ได้พ่อหยัง เออเดี๋ยวทำพันอยู่นี่ เออ แล้วก็เล่นเขาออกไปให้พ่อไปตักอยู่คนเดียวได้
เออไป เออตามนั่นตามนั่นลูกพี่จัดไป